ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับ คิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับ ผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางหวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ในงวดวันที่ สิบสาม นะครับ มิถุนายนนะครับ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอยนะครับ เม็ดเดียวนะครับ ก็ไม่ทำให้ เอฟ ซี พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ ทั้งเม็ดเดียวนะครับ ทั้งชุดฟันนะครับ แล้วก็ทั้งเลขเบิ้ลนะครับ เมื่อวานก็มาครบสูตรเช่นเคยนะครับ ก็ยังคงเข้านะครับต่อวันนะครับ ครับผมสำหรับเมื่อวานนะครับ เลขที่แอดมินให้ไปนะครับ เม็ดเดียวนะครับ เด่นศูนย์รูดศูนย์นะครับ ก็มานะครับ มาตั้งแต่รอบก่อนเพื่อนเลยนะครับ มารอบเฉพาะกิจนะครับ ศูนย์หนึ่ง นะครับ สำหรับ เด่นศูนย์นะครับสำหรับชุดฟันนะครับแอดมินให้ที่แปดนะครับ แปดกับสองนะครับ ก็เข้าเจ็ดสองนะครับ สำหรับตัวเจาะนะครับ สำหรับแปดนะครับ สายวิ่งสายรูดก็เข้าแปดสามนะครับ เมื่อวานนะครับก็เฮงนะครับ แล้วก็หกแปดแปดหกนะครับ ถ้าสองถ้ารูดก็เข้าอีกสามสองสองสามนะครับ ในรอบพิเศษนะครับ เมื่อวานนะครับก็ถือว่าเฮงๆปังๆนะครับ ต่องวดนะครับ สำหรับเบิ้ลเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ทำให้พี่น้องต้องผิดหวังนะครับ เบิ้ลให้ไปสามคู่นะครับ มีหกหกนะครับ มีสี่สี่นะครับ แล้วก็มีสองสองนะครับ ก็เข้าเมื่อวานนะครับหกหกนะครับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับ เมื่อวานนะครับ เลขเบิ้ลมาสองคู่นะครับ เมื่อวานมาหกหกแล้วก็มาห้าห้านะครับ สำหรับห้าห้ามาในรอบปกตินะครับ ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ได้ตัวเลขมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับแนวทางหวยฮานอยเม็ดเดียวนะครับ ก็มาชมตัวเลขที่ผมได้มาพร้อมกันเลยนะครับ ครับผมเลขที่ผมได้มานะครับ เน้นนะครับ เน้นรูดห้านะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ เด่นห้ารูดห้านะครับ เด่นห้านะครับ ก็จะมีห้าแปดนะครับ สามห้านะครับ สองห้านะครับ ห้าสี่นะครับ สำหรับตัวเด่นนะครับสำหรับสายวิ่งก็ลุ่งวิ่งรูดก็รูดนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ครับสำหรับฟันนะครับ ก็จะให้อยู่สามกับแปดนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะมีสาม สองกับเจ็ด สามนะครับ ตัวเด่นสามนะครับ สำหรับแปดก็จะมีแปด สาม เก้า แปดแล้วก็หก แปดนะครับ แปด สาม เก้า แปด หก แปดนะครับครับผมเลขที่วงกลมไว้นะครับก็สามารถเอาไปชมได้ตั้งแต่รอบ เฉพาะกิจเลยนะครับปกตินะครับพิเศษแล้วก็ วี ไอ พี นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ ชุดเบิ้ลวันนี้นะครับก็จะมีอยู่ที่หก หกนะครับ สาม สามนะครับห้า ห้านะครับ สามคู่นะครับ สำหรับตัวเลขชุดสามตัวนะครับก็จะมีสี่ ห้า แปดนะครับ ห้า สาม ห้า สองนะครับ สอง ห้า สี่นะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางชุดสามตัวนะครับ ครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี พี่น้องนะครับที่เข้ามากด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับคิมพารวยนะครับก็ขอขอบคุณทุกไลค์นะครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับมีความโชคดีนะครับมีความสุขนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ